คุณจะลุกขึ้นสู้อีกครั้งไหม ฟ้าใสเลือกที่จะสู้ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ฟ้าใสอำลาตำแหน่งนะคะ
ฟ้าใสเป็นคนหนึ่ง ที่เคยล้มมาหลายครั้ง และเข้าใจถึงความรู้สึกท้อ เพราะเรามีความหวังกับสิ่งนั้นมาก แต่ด้วยกำลังใจของคนรอบข้างกับความฝันที่ยังมีอยู่ ฟ้าใสจึงเลือกที่จะมุ่งหน้าต่อไปกับเป้าหมายที่จะเป็น Miss Universe Thailand และในค่ำคืนนั้น เมื่อสิ้นสุดเสียงพิธีกรประกาศชื่อ ปวินสุดา ดรูวิน เป็น Miss Universe Thailand 2019 ทำให้ฟ้าใสรู้ว่า ทุกย่างก้าวที่ผ่านมา คุ้มค่ากับเรามากๆ และขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่เราล้ม สิ่งที่ฟ้าใสประทับใจมากที่สุดในค่ำคืนนั้น คือเสียงปรบมือและแรงเชียร์จากแฟนคลับที่ก้องไปทั้งฮอลล์ แต่ฟ้าใสรู้ว่าเส้นทางแห่งความฝันไม่ได้สิ้นสุดลงหลังจากได้ตำแหน่ง ฟ้าใสยังคงมีหน้าที่ที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจ และให้โอกาสกับผู้คนมากมายที่ขาดโอกาส เพื่อให้เขาจะสามารถเดินไปตามความฝันและมีชีวิตที่ดีขึ้น ประสบการณ์จากการสานต่อโครงการ ABLE ไปสู่ We Are One ฟ้าใสได้เห็นความงดงามของสิ่งที่เรียกว่าการให้โอกาส ฟ้าใสได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ ทั้งที่เป็นผู้พิการและคนด้อยโอกาส ได้เห็นพวกเขาพัฒนาความเชื่อมั่นในตนเอง ผ่านการทำกิจกรรม และได้เรียนรู้ว่าตนเองมีศักยภาพที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จไม่แตกต่างจากคนอื่นในสังคม เหตุการณ์ที่ฟ้าใสจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต คือวันที่ฟ้าใสต้องเดินทางไปประกวด Miss Universe ทันทีที่เปิดประตูและก้าวลงจากรถ ฟ้าใสเห็นแฟนนางงามจำนวนมหาศาลมาคอยให้กำลังใจและส่งฟ้าใสไปสู่จักรวาล เสียงดังก้องที่ร้องเรียกฟ้าใสทำให้น้ำตาแห่งความตื้นตันล้นอยู่ในหัวใจ และทำให้ฟ้าใสมีพลังที่จะสู้อย่างสุดหัวใจ เพื่อพาคนไทยไปสู่จักรวาลด้วยกัน ตลอด1ปี ฟ้าใสเรียนรู้ว่าการเป็น Miss Universe Thailand ไม่ใช่เพียงเรื่องความสวยงาม แต่ต้องมีความแข็งแกร่ง ความอดทนที่จะสู้ เพื่อทำหน้าที่ส่งต่อแรงบันดาลใจ และสร้างโอกาสให้แก่ผู้คนมากมาย แม้บางครั้งจะผ่านอุปสรรค เรื่องราวที่เจ็บปวด และเสียน้ำตา แต่เราต้องฝ่าฟันและก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่รัก และเต็มใจจะทำประโยชน์ให้ผู้อื่น วันนี้ฟ้าใสอยากจะบอกทุกคนว่า Don't let fear stop you from doing what you love. ไม่ว่าเราจะล้มมากี่ครั้ง แต่ถ้าเรายังมีความฝัน ขอให้กล้าที่จะลงมือทำ มุ่งมั่นต่อเป้าหมาย และไม่ย่อท้อเมื่อเจออุปสรรค เพราะสักวันฟ้าใสเชื่อว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับฟ้าใสในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือฟ้าใสปวินสุดาดรูอินนะคะอำลาตำแหน่ง ชนะล้านนาจากเพจต่างก็ดี ได้มีโอกาสไปร่วมเกาะขอบเวปีที่แล้วที่ประกวดนะคะ ที่เมืองทองธานี ปีนี้ต้องขอขอบคุณกองประกวด TPN Global ที่ได้ให้เกียรติชนะเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ Miss Universe Thailand 2020 แม้วันนี้อาจจะไม่ได้ไปดูที่ฮอลล์แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆ ทั้งหมดเพื่อก้าวสู่มงที่ 3 ขอบคุณแฟนนางงามทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ support แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ชนะเชื่อได้ว่ามงที่ 3 Miss Universe อีกไม่นานเกินรอเราจะได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ชนะล้านนาจากเพจต่างก็ดี ฝากช่อง YouTube ชนะล้านนา
ฟ้าใสขอบคุณมากๆครับขอบคุณ